ที่นี่คือบลูลากูนหนึ่งนะครับ ประเทศลาว วังเวียงนะฮะ มาดูเขากระโดดน้ำนะครับ <laughs> โอ้ยแต่ยังยังไม่ลงอีกเหรอ
ยังยังเดี๋ยว
<laughs> ไอ้ขนาดหนุ่มๆยังอย่างนั้นแล้วพี่ขึ้นไปจะกล้าลงไหมเนี่ย
มันเขาบอกมันข้างบนเขาขึ้นไปสูงนะ
เออตัดสินใจกั้นใจกระโดดลงมา กองเชียร์เยอะเหลือเกินนะ
กองเชียร์เยอะมาก
เขินกองเชียร์นี่ละมั้ง <laughs> อ้าวอย่าเพิ่งโดด โอ้ยเต็มหลังเลย โอ้โห เฮ้ยอายุเยอะๆเขายังกล้าโดดเลยเดี๋ยวต้องเอามั่ง ทำไมเขามายืนเชียร์กันเพียบเลย ไม่มีใครลังกาหลังให้ดูมั่ง ที่นี่เกาหลีเยอะครับ เรียกว่าเป็นถิ่นเกาหลีเลยก็ได้นะฮะ เกาหลีกับไทยฮะเยอะ ว้าว <laughs> บลูลากูนนะฮะ น้ำที่ไหลมาก็ไม่ได้กว้างอะไรนะครับ มีเสื้อชูชีพให้เช่า มีชั้นล่างให้โดดด้วยนะครับ เตี้ยๆ บลูลากูนฮะ ชื่อเสียงดังมาก แต่ว่า ไม่ได้กว้างอะไรนะครับ <laughs> มีมีชั้นให้ฝึกก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามายืนเชียร์เขาหน่อย เสียงเชียร์เยอะเหลือเกิน
ไอ้ดำไม่กล้าโดดข้างบนมันจะลงมาโดดข้างล่างแทน
คนเมื่อกี้โดดได้ยังที่ว่าหลบไปหลบมา หนุ่มๆอ่ะ
ดำๆเลยอ๋ออันนั้นโดดแล้ว
โดดแล้วใช่ไหม
ไม่ไอ้ดำสองคนนี้ตอนแรกมันขึ้นไปข้างบนไงว่าจะโดด
อันนี้เป็น lifeguard หรือเปล่าไม่ใช่เนาะ อันนี้เนี่ยจะเป็นการ์ด โอ้โห เต็มเต็ม จุกนะเนี่ย อันนั้นเอาไว้ฝึกก่อนใช่ไหม
ได้ฝึกกระโดดที่ ดูไอ้ดำ มันขึ้นข้างบนแล้วมันไม่กล้าลงเลยพี่ มันไปเลย
แหมมันสนุกไอ้ตอนคนเชียร์นี่แหละมั้ง เราข้ามไปดูหลายๆมุมฮะ โอ้ยรถเยอะฮะมีคนมาเยอะเลย อันนี้เล่นแบบสงบเงียบนะฮะโอ้ยปลาเยอะมาก ปลาอะไรเอ่ย ปลาเยอะจริงๆฮะ นี่คือบลูลากูนหนึ่งนะฮะประเทศลาว ยังมีบลูลากูนสองอีกไกลกว่านี้นะฮะ ที่นู่นคนจะน้อยหน่อยนะครับ ก็ดูแล้วจริงๆก็ เป็นแค่โดดน้ำแต่ว่าคนนิยมกันจริงๆ น่าจะเป็นปากต่อปากนะฮะ ปลาเพียบเลยครับ เยอะมาก ถ้ายื่นเท้าลงไปไม่รู้มันจะตอดหรือเปล่านะครับ เอา
ที่เราลงไปถ้ำอ่ะ
มามาครับ
ใครพร้อมจะโดด
โอ้ยไม่ครับ
พี่
เห็นไหมเขาไม่กล้าเลยนะ
เอ๊ะ
ถ้าผมโดดเนี่ย คนอื่นเขานี่เลยนะ
ฮะทำไม
อยากเห็นนะไปโดดเลย เออโห
มีเชียร์มีเชียร์
นี่ไงอาจุมาเชียร์อาจุมา
เอ๊ะอันนี้ของของพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
พูดถึงก็อยากเล่นอยู่แต่กองเชียร์มันเยอะเกินไป
ตาคนเนี้ยตาคนเนี้ยตา
เนี่ยคอยดูเสื้อชูชีพนะ
มันกระแทกเนี่ย
เออมันกระแทก
แล้วเรากระโดดลง
ถ้ามันไม่ลึกมากก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
แต่มันลึกนะตรงนั้นตรงกลางอ่ะ
เหรอ
ลึกไงถ้าไม่ลึกมันก็โดดไม่ได้
เออมันต้องลึกมาก
แต่ก็มีคน
ลงไปเนี่ยลงไปมันลึกเลยนะ เราลงไปมัน
เมื่อกี้ดูตรงนี้ยังปลาเยอะมากเลย
นี่ปลาขาวขาว
ฮะ
ปลาขาวขาว
อะไรปลาขาวๆ
คืออะไรปลาขาวๆ
อุ้ยปลาว่ายปลาขาวมากเลยนะ
ปลาขาวปลาขาว
ก็ยังไม่เก็ตอยู่ดี สองสาวนี้จะโดดไหม หน่อยนึง
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยถ่ายให้
ไม่
มีชอยเชียร์ด้วย
หนูว่าไม่เป็นไม่ทำไม่ทำไม่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมนัดกิน
ไปขึ้นไป
ไม่มีรองเท้าชีวิตเปลี่ยน
โอ้ยมันไม่บอกเลย นัด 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 ขึ้นไปอีกทีเมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่าย ยังไม่ได้ถ่าย ขึ้นเปล่า นัด จะขึ้นไปอีกทีเปล่า จะขึ้นไปอีกเปล่า
แว่นเนี่ยไปไหนไม่รู้
ก็บอกแล้วอย่าเอาแว่นไป บอกแล้วอย่าเอาไป
จมน้ำเลย
จมไปแล้ว อ่ะขึ้นไปอีกทีนึง
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวค่อยเอาใช่ไหม โอ้ยแล้วก็ไม่บอก
แว่นหาย
ถ่ายรูปทันไหม
เอาไปยัง
ไม่ทันไม่ถ่ายรูป
ทันทันทันอยู่ทันนิดนึง บอกแล้วว่าอย่าเอาไปแว่น
ขึ้นไปนะมันไม่สูง มีปลาไหม
นี่มันอยู่นี่ อ่ะเข้ามาได้
วันชัย
มันกัดไหมอะ
มันตอดมันไม่กัด
วันชัยโชว์แมนไปแล้วซื้อตั๋วรถ
มันไปหมดแล้วมันไม่อยู่
ไม่ได้เรื่องนะขึ้นแล้วทั้งนั้น
เนี่ยมันหนีหมด ไปใกล้ๆก็หนีแล้ว แม้แต่ปลายังรังเกียจเลย <laughs> เดินเข้าไปมันหนีหมดเลยอ่ะ
ขนาดมันขึ้นไป เดินล่องข้ามไป ไม่เขาเขาต้องสอบถามอยู่แล้วแหละเขาต้องมีข้อมูลเขาต้องแวะไปส่งก่อนเพราะมัน
อ่ะอ่ะคุณไปถ่ายให้ผมหน่อยคันนี้
มันเป็นทางผ่านใช่ไหม
พี่
ไม่งั้นก็ต้องได้เสียหกพันอะไรไหมฮะ
มือนิ่งกว่า
มือนิ่งกว่า
ผมถ่ายไม่เป็น
เกี่ยวนี่มันกัน
เฮ้ย อันนี้มันกันสั่นอยู่แล้ว
ใช่
เออเขาการสั่น
กันสั่น ว่าขาเท่าไหร่นะ เป็นหมื่นนัด ว่าขา
ลงอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยมึงรักไปเซ็กกูอีกแล้ว
อยู่นี่
เอาเฮ้ยแล้วเรามีใครจะไปโดดมั่ง
ใครไปผมไม่ไป
ไปเฮ้ยเดินตามผมไปเลย เฮ้ยเอาวางไว้นี่แหละ
ไอ้ดำไอ้ดำอยู่ พี่ <coughs> แว่น
เออลืม
<laughs>
อยู่ว่าแว่น
ไม่พี่เอาเอาเอานี่เอานี่ขึ้นมานี่เอาสายเนี่ยไป
ไม่พุ่งแรง
เออมันคนไม่พุ่งแรง
โอ้ยมันจะบวมบ่
ไม่บวมไม่บวมไม่บวม
เบียร์เกียร์นั่งอยู่ในร้านนะกินเบียร์อยู่
โอเคพี่ พี่ขึ้นฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ครับนี่นี่
อ่ะไปสิ
โดดเลยเหลืออีก สิบนาที
ได้อยู่
ไม่เสียวแล้วขึ้นไปแล้ว
นี่ไอ้หลอกหลอกล่อเรา ล่างเก่งไว้มาที่สิบ
ได้ไหม
ล่าง
ที่แว่นด้วยได้มันเกินขั้นเกินนั่นเนาะเบิดมือ
มันก็เนาะเด็ก
มันก็ผ้าเปียกครับเปียกแน่พูด
เบิดมือ
เปียกก็เศร้าจน
อันนี้จะห้าโมงแล้วเหรอ
ครับเดี๋ยวสิบนาที
เฮ้ยเราลงไปล้างตัวหน่อยดีกว่า
ไม่จะหนาวไง ผมอยาก
หนาว
นั่นไงขึ้นมาก็หนาว
คือไม่ใช่อยู่ในน้ำว่าหนาว
ให้พูดให้ผมพูด แล้วคุณสองคนทำไมไม่พูด
มานี่สนุกไหม
สนุกมันพูดอะไรวะ
อะไรวะไปอยู่เกาหลีสี่ปีพูดไม่ได้
ได้ได้
ไอ้พี่สามารถเรื่องอาหารเรื่องกินเรื่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยผมจะพาตอนเนี้ย
ผมว่า
ไปอะไรอย่างเงี้ยได้ต่อรองราคาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดคำแรกมันก็ไหลเอง
คุยแบบอะไรมากมายก็ไม่
โอ้ยเขาสวยมากเลย
น้องเนี่ย น้องเนี่ย ไอ้พี่ชัว
ถ้าเราขึ้นไปฝึกวิชาข้างบน
แค่ไหน
นี่พี่พูดนี่
อ่าลูกเขามาจบ
파타야.
สวยมากสวยมาก
ยกอินสติ ยกอินยกอิน
용인?
아, 용인?
어, 용인?
อันนี้กวางจู
ตอนจู
광주.
กวางจูอ่าพาลานมาหน่อย
아,
มาต้อง
한라산? 한라산 제주?
ยกอินตอนนี้
เห็นไหมนะบอกพูดคำแรกมันก็ไหลเองเลย
เนี่ยเห็นไหม
ดาชนยาวบอกเลยชนลีชนลี
천리 천리. 아, 천리. 이 용인에 있어.
아, 진짜.
เอาเอาเอาดิพัทยาเอาดิ
아, 파타야. 파타야, 산호섬. 섬, 아일랜드. 아일랜드. 산호섬 뭔지 몰라. 아일랜드.
บอกเลยจะกิน
산호섬.
아, 나 갔었는데.
ไม่ไม่ลูกแล้วมันเล็กมันเล็กหมดเลย
ตัวบ้านนี่สายพันธุ์มันมากกว่า
บ้านเราตัวใหญ่นะ
บ้านเราตัวใหญ่ไม่ได้สายพันธุ์ไม่ได้สายพันธุ์
หนาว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 
พวกแกะ จะไหล
<laughs> 처음
오늘 안 지키고 물놀이 하면 안 된다고 하더라고요.
어, 언제 왔어요? 언제?
토요일
토요일? 아, 오 일 다 노는 거예요? 내일 가요, 내일? 짚라인 했어요, 짚라인? 했어요? 짚라인?
없어요.
무서워요.
자전거 돼 없어요. 자전거 돼.
โดดน้ำยังไม่กล้าเลยจะไป zipline
두 명 있어. 두 명 있어.
아, 짚라인.
ยาวมันสีเงา
스님들
แล้วอร่อยอะไรสุดอร่อยก๋วยเตี๋ยวกับผัดไทย
어디 어디 갔어요? 방비행, 비엔티엔 어디 어디 지금 어디 어디 돌았어요?
나 저기 태국.
아, 태국에서
네, 네.
여기 라오스, 비엔티안, 방비행 또 어디 어디
여기 다 없어요.
아니 아니
아, 우돈
어디 놀았어요?
우돈 타니 우돈 타니
방타니? 딴 데 가도 있고.
พัทยาชลบุรี
여기
조금 조금
บอกไว้เลย 여기 다 사람, 다 사람, 태국 사람.
태국 사람 알아요?
오
아,
ว่า
이 우본, 우본, 나บุรีรัมย์
우리나라
เออชลบุรี
ชลบุรีชลบุรีพัทยา
แล้วก็ชลพัทยารู้
파타야?
พัทยา
파테리야?
태국พัทยารู้
파타야, 파타야 가봤어요? 가봤어요?
สไลเดอร์
파타야, 방콕 가봤어요?
예, 두 명, 두 명.
두 명. 재밌었어요?
เดี๋ยวเปิด
산호성. 생.
ก็บอกแล้วพอพูดคำแรกมันก็ไหลใช่ไหม
조금 조금.
โอ้ภูเขาตรงนี้
아, 에버랜드. 아, I live
สวยสวยมาก
บ้านเราอย่างนี้เอง
จุกุมจุกุม
นี่
ใช่
อยู่ฝั่งนี้เนี่ย
ภูเขาหินปูนส่วนใหญ่
วัววัวตัวเล็กชันเลย
와, 소를 그냥
ลูกมัน
โอ้โห
ว้าว เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
안 치이는 게 신기하다.
ไม่รวมรถด้วยนะ เอาแบบนี้เรียบแยกของพี่
ไม่ชวนโอป้าไปเที่ยวซากุระ
โรงแรมสร้างอยู่
ซากุระโรแรม
노래방?
เออเยโกเตซากุระ
아, 사쿠라.
เออ
Tonight?
오케이 오케이.
ตัวไหนครับ
อันนี้ถึงบ้านใคร อ๋อ ถึงแล้วเหรอ
โอเคเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะสองทุ่ม
<laughs>
เดินดูชี
บ๊ายบาย
อยู่นี่เหรอเวียงทารา
See you later. There.
ไหนเวียงทารานี่เหรอ อ๋อ อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
아, 저기 아 저기도 집이구나. 아, 둘이 따로 왔나 보다.
เดี๋ยวเราเดินดูของตรงนี้ก่อน
ว่าเอาเสือไปตาก
여기서 만나서 갔다니까.
아, 코 막아야 되냐고. 야, 그거 엎드려서 코를 왜 막아?
โอ้ยผ่านสะพานแล้ว
ก็เดี๋ยวจะเห็นเลย
뒤집어야 된다니까 왜 그쪽을 뒤집냐?
สะพานนี้เท่าไหร่นะหกพัน
เดินมาสี่พัน
เดินสี่พัน
ค่ามอไซค์หกพันรถใหญ่
รถใหญ่หมื่นหนึ่งโอ้ เดินมาข้างล่างได้ไหม
แต่ในเกณฑ์คนไทยที่อยู่
เกนเย่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว้าว
พี่จับไว้เนอะแขนข้างนึงอ่ะ
ขอบคุณครับ
여기 이거 해서 유튜브 유튜브
조금.
ยูทูบยูทูบยูทูบ
เรา
เนี่ยผมไปบนเตียงนู่นนะ
แม่น้ำซองนะแม่น้ำซอง
กูบอกภาษา
부담스러워서 지금.
สาวลาว
สบายดี
สบายดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาวลาวเขินเดี๋ยวเขาจะลดล่ม
정필이 오늘 밤에 좀 활약 좀 하겠네.